บทที่ 99 ข้าไปหาเจ้าแต่ข้าไม่รู้ว่าเจ้าอยู่ที่นี่จนกระทั่งข้าไปถึงที่นั่นข้าจึงมาที่นี่ สู้ว่านว่านเดินไปในขณะที่พูดรูปลักษณ์ของนางยังดึงดูดความสนใจของชายชรา สาวน้อยมานี่สิ เมื่อได้ยินเสียงของชายชราสู้ว่านว่านก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งเดินไปนั่งยองๆและเห็นไหล่ของผู้ที่ประสบอุบัติเหตุทันทีสาวน้อยเจ้าเองก็เป็นหมอเหมือนกันมาดูกันว่าจะทำอย่างไรดีหนามไม้ทิ่มทะลุไหล่ ถ้าดึงหนามไม้ออกอย่างลวกๆเลือดออกง่ายมันจะแย่ยิ่งกว่านี้อีกเลือดไหลไม่หยุดจะมีปัญหา เมื่อได้ยินเช่นนี้สู้ว่านว่านก็ตรวจดูครู่หนึ่งและพูดว่า วิธีเดียวที่จะนำเศษไม้นี้ออกได้คือการผ่าตัด แต่พื้นที่ของนางยังไม่สมบูรณ์นาง เมื่อนางนึกถึงสิ่งนี้ในใจนางก็รู้สึกร้อนในอกอีกครั้งนางมีความคิดอยู่ในใจและเมื่อนางก้มศีรษะลง นางรีบตรวจสอบพื้นที่ด้วยความคิดของนางและพบว่าสิ่งต่างๆในอวกาศกำลังเปลี่ยนแปลงต่อหน้านางทีละอย่าง
พระเจ้า
สิ่งนี้หมายความว่า ตอนนี้นางต้องการสิ่งเหล่านี้ดังนั้นนางจึงกู้คืนมาทั้งหมด หลังจากตรวจสอบแล้วสู้ว่านว่านก็ไม่ลังเลอีกต่อไปและพูดว่าท่านผู้เฒ่าช่วยข้าหน่อยช่วยข้าด้วย นางมองไปรอบๆและในที่สุดก็ชี้ไปที่พื้นที่ว่างที่อยู่ไม่ไกลและพูดว่าไปที่นั่นกันเถอะ ด้วยวิธีนี้พร้อมกับความช่วยเหลือจากชายชรา นางจึงหามคนเจ็บไปด้านข้าง ในด้านของเฉินเต๋อและหลู่เหยาได้ช่วยชีวิตทุกคนที่อยู่ภายใต้ซากปรักหักพังแล้ว การบาดเจ็บมีตั้งแต่เล็กน้อยไปจนถึงรุนแรงแต่พวกเขาหมดสติโดยไม่มีข้อยกเว้น เฉินเต๋อมาช่วยข้าสร้างสถานที่ที่ไม่มีใครมองเห็น เมื่อได้ยินเช่นนี้เฉินเต๋อก็ตอบว่าได้จากนั้นจึงเริ่มมองหาผ้าขี้ริ้วและแท่งไม้ และตั้งสิ่งที่คล้ายกระโจมในสถานที่ที่สู้ว่านว่านขอ หลังจากเห็นสิ่งนี้ทุกคนที่ต้องการแอบมองก็ยืดคอด้วยท่าทางอยากรู้อยากเห็นถ้ามันแค่ช่วยชีวิตคน ทำไมต้องซ่อนแบบนี้มีอะไรซ่อนอยู่ เมื่อเห็นเช่นนี้เฉินเต๋อกังวลว่าคนเหล่านี้จะรบกวนสู้ว่านว่าน ดังนั้นเขาจึงขึ้นไปห้ามผู้ที่ต้องการเข้าใกล้และพูดว่าเป็นการช่วยชีวิตผู้คน เจ้าจะทำอะไรได้โดยการอยู่ใกล้ขนาดนี้ออกไป นี่ไม่ใช่บ้านของเจ้าเจ้าจะสนใจไปทำไมว่าเราอยู่ที่ไหน เจ้าจะไปหรือไม่ถ้าไม่ไปไม่ต้องห่วงว่าข้าจะหยาบคายเฉินเต๋อโบกกำปั้น เมื่อทุกคนเห็นกำปั้นขนาดเท่าหม้อตุ๋นพวกเขาก็ถอยห่างสาปแช่งและสบถแต่พวกเขาไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า ภายในกระโจมชั่วคราวสู้ว่านว่านตรวจสอบสัญญาณชีพของผู้ได้รับบาดเจ็บก่อน จากนั้นจึงเริ่มร่างแผนปฏิบัติการอย่างรวดเร็วหลังจากยืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าไม่มีปัญหา นางจึงเตรียมทุกอย่างให้พร้อม สาวน้อยเจ้าจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ดีท่านผู้เฒ่าแนวทางของข้าแตกต่างจากที่ท่านเคยเห็นในอดีตหากท่านมีคำถามใดๆท่านสามารถถามได้ในภายหลัง ข้าจำเป็นต้องมีสมาธิในเวลานี้ สู้ว่านว่านแสดงความคิดของนางอย่างรวดเร็วถ้ามีคนช่วยนางจะสามารถเผื่อเวลาในการตอบคำถามได้ แต่ตอนนี้นางสามารถพึ่งพาตนเองได้เพียงลำพัง ดังนั้นนางจึงไม่สามารถหันเหตัวเองจากการคิดและตอบคำถามของคนอื่นได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ชายชราก็พูดว่าอย่ากังวลไปเลยสาวน้อยข้าเป็นหมอมาหลายปีแล้ว และข้ารู้ว่าเวลาไหนควรถามและเวลาไหนไม่ควรถาม สู้ว่านว่านฮัมและเริ่มให้ยาสลบแก่ผู้บาดเจ็บหลังจากทำสิ่งนี้แล้ว นางก็ตัดเสื้อผ้าที่ไหล่ของผู้บาดเจ็บออกเมื่อมองไปที่บาดแผลที่เปื้อนเลือดนางสวมหน้ากากถุงมือ สวมชุดผ่าตัดแล้วหยิบเครื่องมือผ่าตัดที่ฆ่าเชื้อแล้วออกมาทุกอย่างเรียบร้อยดี เมื่อเห็นสิ่งนี้ชายชราก็ลูบเคราแพะที่คางดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจความสุขและความพึงพอใจ มันแตกต่างจากที่เขาเคยเห็นในอดีต แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่รู้ว่าเทคนิคของนางคือการศัลยกรรมแบบหนึ่งนอกจากนี้เขายังได้เรียนรู้จากหนังสือโบราณว่าเฉพาะผู้ที่มีทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยม และเข้าใจกระดูกจุดฝังเข็มผิวหนัง และเนื้อของร่างกายมนุษย์เป็นอย่างดีเท่านั้นที่จะเชี่ยวชาญการผ่าตัดนี้ได้ สู้ว่านว่านจับไม้หนามแล้วดึงออกอย่างรวดเร็วเลือดพุ่งออกมากระเซ็นโดนใบหน้าของนางหลังจากดึงหนามไม้ออกแล้วนางรีบล้างแผลห้ามเลือดเย็บแผลและใช้ยา กระบวนการเหล่านี้อาจกล่าวได้ว่ามีความชำนาญมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เช่นเดียวกับการหั่นผัก ชายชรามองอย่างเพลิดเพลินนางเป็นผู้หญิงคนแรกที่เขาเคยเห็นที่เรียนแพทย์และด้วยอายุเท่านี้ นางก็ยังเก่งขนาดนี้เป็นไปได้ว่านางน่าจะเรียนแพทย์ตั้งแต่ยังเด็ก สู้ว่านว่านไม่ได้ขอให้ชายชราช่วยในระหว่างกระบวนการทั้งหมดแต่ทำการรักษาบาดแผลของบุคคลนี้ด้วยตัวเอง หลังจากทำสิ่งนี้เสร็จนางได้ยินเฉินเต๋อข้างนอกตะโกนว่าว่านว่านเจ้าเรียบร้อยหรือยัง มีเด็กที่อาเจียนเป็นเลือด เมื่อได้ยินดังนั้นนางก็วิ่งออกไปโดยไม่แม้แต่จะเช็ดเลือดออกจากใบหน้าคนข้างนอกตกใจเมื่อเห็นฉากนี้ นางเคยเห็นหน่วยกู้ภัยแต่นางไม่เคยเห็นเลือดบนใบหน้าตอนช่วยชีวิต ว่านว่านดูสิอย่ากังวลสู้ว่านว่านคุกเข่าลงบนพื้นปลดกระดุมเสื้อของเด็กน้อยออกและเริ่มตรวจดูอาการบาดเจ็บ ไม่มีการบาดเจ็บด้วยวิธีนี้มีโอกาสมากที่จะถูกกระแทกเมื่อบ้านพัง ทำให้อวัยวะภายในเสียหายและมีเลือดออกส่วนจะจริงหรือไม่นั้นต้องตรวจสอบให้รู้ เฉินเต๋อช่วยข้าหามเขาเข้าไปในกระโจมนั้นที การที่ต้องใช้เครื่องมือที่ทันสมัยในการตรวจสอบนั้นไม่มีใครรู้ได้ ดังนั้นหลังจากเข้าไปในกระโจม นางจึงขอให้เฉินเต๋อและชายชราช่วยกันหามคนเจ็บออกมา สุดท้ายเหลือเพียงนางและเด็กที่อาเจียนเป็นเลือดอยู่ข้างใน สู้ว่านว่านทำการตรวจเด็กโดยทั่วไป และผลการตรวจสุดท้ายพบว่าเยื่อหุ้มด้านหลังของเด็กแตกและทำให้เลือดออกในไต ในกรณีเช่นนี้ต้องทำการผ่าตัดโดยเร็วที่สุด แต่เดี๋ยวนี้สภาพแวดล้อมสกปรกไม่ปลอดเชื้อ เมื่อนางคิดแบบนี้ทันใดนั้นนางก็เห็นบาเรียโปร่งใสปรากฏขึ้นข้างๆนี่มันอัศจรรย์มาก มีสภาพแวดล้อมที่ปลอดเชื้อภายในสิ่งกีดขวางหรือไม่ ไม่ว่าจะใช่หรือไม่ก็ไม่มีเวลาให้นางคิดในตอนนี้ แต่สิ่งที่นางคาดไม่ถึงก็คือตอนที่นางกำลังผ่าตัดเด็กอยู่นั้นจะมีใครแอบดู ไอ้หยา ถูกฆ่า ถอดไส้ สู้ว่านว่านตกใจนางรู้สึกขอบคุณที่นางเพิ่งหยิบมีดผ่าตัดขึ้นมา ไม่อย่างนั้นนางคงตกใจกลัวและมือของนางจะสั่น กลัวว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้น ตอนนี้นางไม่สามารถเคลื่อนไหวไปมาได้สะดวก นางจึงตะโกน เฉินเต๋อขับไล่ผู้คนออกไป อย่าเข้าใกล้ เฉินเต๋อก็ตระหนักถึงปัญหาเช่นกัน และรีบไปดึงชายที่เป็นลมหลังจากกรีดร้องออกมา แต่เพราะเสียงตะโกนของคนคนนี้หลายคนจึงมารวมตัวกันเพื่อดูว่านางจะทำอะไรในกระโจม เมื่อเห็นเช่นนี้เฉินเต๋อทำได้เพียงโบกหมัดเป็นการเตือน เพื่อทำให้ไก่และลิงตกใจเมื่อเห็นฉากนี้ คนเหล่านี้ไม่กล้าเข้าใกล้ง่ายๆ ข้าขอพูดไว้ตรงนี้ถ้าใครอยากจะแอบดูอีกไม่ต้องห่วงว่ากำปั้นของข้าจะไม่ให้อภัย คนเหล่านี้มีความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับทุกสิ่ง และพวกเขาไม่กลัวความอยากรู้อยากเห็นที่จะฆ่าแมว ในเวลานี้สู้ว่านว่านในกระโจมเสร็จสิ้นการดำเนินการอย่างรวดเร็ว ตอนนี้นางได้แต่เกลียดตัวเองที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเข้าไปในอวกาศได้ ท้ายที่สุด นี่เป็นวิธีเดียวที่จะไม่สร้างความรำคาญ ออกไปช้าไม่รู้ว่าคนที่แอบมองจะว่ายังไง บทที่100 เมื่อนึกถึงสิ่งนี้สู้ว่านว่านก็ถอนหายใจ หลังจากนั้นไม่นาน นางก็เย็บปิดท้องเด็กและตรวจดูสัญญาณชีพของเด็ก หลังจากแน่ใจว่าเด็กสบายดีแล้ว นางก็เช็ดเลือดบนใบหน้าด้วยเสื้อผ้า ตอนนี้ผู้คนสบายดีมีแค่การสนทนาภายนอกและนางไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไร สิ่งที่นางไม่คาดคิดคือนางไม่จำเป็นต้องอธิบายเรื่องนี้ ชายชราอธิบายให้ทุกคนฟังอย่างจริงจัง แม้ว่าทุกคนดูเหมือนจะเข้าใจแต่พวกเขาได้ยินว่ามันเป็นวิธีการรักษาโรคและช่วยชีวิต ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ถามอะไรมากจะฆ่าหรือช่วยชีวิตคนก็ไม่รู้คนข้างในฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ เมื่อสู้ว่านว่านเปิดกระโจมและเดินออกไป ทุกสายตาก็จับจ้องมาที่นาง ออกมาแล้ว แล้วเด็กคนนั้นล่ะ ข้าจะรู้ได้ยังไงเจ้าต้องถามผู้หญิงคนนั้น เมื่อเห็นสายตาของทุกคนสู้ว่านว่านพูดเบาๆว่าเด็กพ้นขีดอันตรายแล้วใครคือครอบครัวของเด็ก เมื่อได้ยินคำถามของนางผู้ชมต่างก็มองไปที่กลุ่มคนหมดสติที่อยู่บนพื้นกล่าวอีกในหนึ่ง สมาชิกในครอบครัวของคนสองคนที่นางช่วยชีวิตอย่างต่อเนื่องอยู่ในอาการโคม่าสู้ว่านว่านขมวดคิ้ว คิดว่านางไม่สามารถรอให้พวกเขาตื่นที่นี่ได้ พาเขาไปที่ร้านของชายชราข้ามีพื้นที่เพียงพอชายชราพูด ทันทีที่พวกเขาได้ยินว่าพวกเขากำลังจะช่วยผู้ชมทั้งหมดก็หันหลังและจากไปเมื่อเห็นสิ่งนี้ ใบหน้าของหลู่เหยาก็เต็มไปด้วยความโกรธหมายความว่าไง ไม่ช่วยเหรอเราไม่คุ้นเคยกับครอบครัวนี้นอกจากนี้ครอบครัวนี้สมควรได้รับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขา หลังจากนั้นทุกคนก็เล่าเรื่องผิดศีลธรรมที่ครอบครัวนี้ทำในวันธรรมดาให้กันและกันฟัง ครอบครัวนี้ไม่รู้ว่าพวกเขาย้ายมาจากที่ไหนจึงมาสร้างบ้านในที่แห่งนี้โดยมีสมาชิกในครอบครัวอยู่รวมกันมากมาย ตราบใดที่มีคนเข้ามาใกล้อีกนิดพวกเขาจะดูเหมือนอยากกินคนและจะทุบตีโดยไม่คำนึงถึงสถานการณ์ คนที่ไม่รู้คิดว่าพวกเขามีสมบัติล้ำค่าบางอย่างอยู่ที่นั่นดังนั้นพวกเขาจึงปกป้องมันไว้แบบนี้ ส่งผลให้บ้านทรุดโทรมและดูเหมือนคนจน ไม่เพียงแค่นั้นพวกเขายังรังแกเพื่อนบ้านในวันธรรมดาราวกับว่าพวกเขาต้องการจะบังคับทุกคนออกไป นอกจากนี้หากเพื่อนบ้านต้องการความช่วยเหลือในวันธรรมดาไม่ว่าพวกเขาจะขอร้องครอบครัวนี้มากเพียงใด พวกเขาก็จะไม่ช่วยส่วนสิ่งผิดศีลธรรมอื่นๆรวมถึงการเทขี้หน้าบ้านคนอื่นหรือเทน้ำราดก็จะทำหลังจากได้ยินเช่นนี้สู้ว่านว่านก็มองไปที่คนหมดสติบนพื้นถ้ามีคนพูดคนเดียวมันอาจจะผิดก็ได้ แต่ถ้าคนกลุ่มหนึ่งพูดเช่นนั้นก็เป็นไปได้ว่าความจริงนั้นยิ่งใหญ่กว่า มีความจริงบางอย่างในคำพูดนี้ว่าไม่มีลมไม่มีคลื่น ว่านว่านเป็นยังไงบ้างให้ข้าช่วยไหม ข้าทำดีที่สุดแล้วข้าไม่คุ้นเคยกับพวกเขาข้าได้ทำสิ่งที่ควรทำแล้วข้าไม่สนใจเรื่องที่เหลือ สู้ว่านว่านดูเฉยเมย ถึงนางจะเรียนแพทย์แต่นางก็ไม่มีเมตตาแบบหมอนางคอยดูใจตัวเองอยู่เสมอ มีแพทย์และแพทย์มากมายในโลกทำไมนางถึงต้องเสียสละ เห็นได้ชัดว่าชายชรารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกับคำพูดของสู้ว่านว่าน สาวน้อยสิ่งที่เจ้าพูดมันผิดในฐานะแพทย์เจ้าต้องรับผิดชอบในการรักษาโรคและช่วยชีวิตถูกต้องดังนั้นคนที่ควรได้รับการช่วยเหลือได้รับการช่วยเหลือแล้ว ส่วนคนเหล่านี้ที่หมดสติและไม่ได้รับบาดเจ็บปล่อยให้พวกเขาตื่นเองข้าไม่ต้องเสียเวลาดูแลพวกเขา นางเป็นหมอไม่ใช่พยาบาล ชายชราสำลักคำพูดของเขามันก็มีความจริงอยู่บ้างในสิ่งที่นางพูด แต่หลังจากวิเคราะห์อย่างรอบคอบแล้ว เขารู้สึกว่าคนเลือดเย็นและไร้ความปราณีนั้นไม่มีเหตุผล ในกรณีนี้เสี่ยวซีไปบอกเจ้าเมืองเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่นี่และดูว่าเจ้าเมืองจะแก้ปัญหาอย่างไร เจ้าค่ะท่านปู่เด็กหญิงตัวเล็กๆชื่อเสี่ยวซีรีบวิ่งไปดู สู้ว่านว่านคิดว่าขาของหลู่เหยาหายดีแล้วนางจึงก้าวไปข้างหน้าและถามอย่างสุภาพว่าชายชรา ข้ามีเรื่องส่วนตัวจะคุยกับท่านถ้าเจ้าต้องการพูดคุยเกี่ยวกับน้องเขยของเจ้าข้าอาสาจะช่วยและไม่จำเป็นต้องขอบคุณ ชายชราพูดอย่างเย็นชาเขาดูเป็นเช่นนี้ เห็นได้ชัดว่าเพราะเขาไม่พอใจกับท่าทีของสู้ว่านว่านในตอนนี้มาก สู้ว่านว่านพูดไม่ออกนางแค่อยากรู้ว่าชายชราใช้ยาอะไรแต่ตอนนี้ชายชราไม่อยากพูด งั้นนางก็ไม่มีทางอื่นแล้วใช่ไหมในเมื่อเป็นกรณีนี้ข้าจะไม่ถามท้ายที่สุดแล้วหลู่เหยาเป็นหนี้บุญคุณท่านไม่ใช่ข้า สู้ว่านว่านพูดอย่างใจเย็นจากนั้นอธิบายสองสามคำกับชายชราและพาเฉินเต๋อออกไป เมื่อเห็นเช่นนี้หลู่เหยาก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเขารู้ด้วยว่าตั้งแต่นางอารมณ์แปรปรวน นางก็มักจะไม่แยแสกับทุกสิ่งโดยเฉพาะเขาและพี่ชายคนรองนางยิ่งเฉยเมยราวกับว่านางไม่สนใจอะไรเลย เจ้าหนูเจ้ากลับไปได้แล้วชายชราที่นี่แก้ปัญหาได้ ไม่ข้าจะอยู่ช่วยและข้าจะออกไปเมื่อคนจากที่ว่าการมณฑลมา เมื่อได้ยินเช่นนี้ชายชราก็จับเคราของเขาถอนหายใจและพูดว่าเจ้ายังมีมโนธรรมดูพี่สะใภ้ของเจ้าสิ เฮ้อชายชราชอบสาวน้อยคนนี้ด้วยเหตุผลบางอย่างหลู่เหยารู้สึกหัวเสียเล็กน้อยเมื่อได้ยินชายชราพูดเช่นนั้น ดังนั้นเขาจึงอธิบายให้ชายชราฟังโดยไม่รู้ตัว ชายชราแม้ว่าพี่สะใภ้คนรองของข้าจะอารมณ์ร้ายแต่เมื่อนางต้องการช่วยใครสักคนจริงๆนางก็ยังจะทำ ถ้านางไม่ต้องการเคลื่อนไหวก็แสดงว่าคนเหล่านี้ไม่มีปัญหา และนางไม่ต้องเสียเวลามาช่วย ตอนนี้พี่ชายคนรองของข้านอนป่วยอยู่ลูกยังเล็กและข้าก็เป็นคนพิการด้วยภาระของครอบครัวตกอยู่ที่นางนางต้องดูแล หลู่เหยาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงอธิบายให้ชายชราฟังอย่างช่วยไม่ได้ว่าตู้ว่านว่านไม่ได้เฉยเมยเหมือนที่นางแสดงออกเขาไม่ชอบที่จะได้ยินคนพูดว่านางผิด และเขาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาเปลี่ยนใจ หลังจากฟังคำพูดของหลู่เหยา ชายชรารู้สึกว่าความเข้าใจของเขาที่มีต่อสู้ว่านว่านนั้นเป็นเพียงด้านเดียวเกินไป และเขาก็รู้สึกอายเล็กน้อยแต่ตอนนี้สู้ว่านว่านและเฉินเต๋อจากไปแล้ว เขาคิดจะพาหลานสาวไปเที่ยวหมู่บ้านต้าชิงเมื่อเขามีเวลาในอนาคตไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่น เขาอยากรู้มากเกี่ยวกับทักษะทางการแพทย์ที่แปลกประหลาดของนาง ในเวลานี้สู้ว่านว่านซึ่งจากไปไกลแล้วกำลังคิดว่าจะไปที่มณฑลเพื่อซื้อของบางอย่างเพิ่มเติม เพราะนางวางแผนที่จะกลับไปที่บ้านของแม่นางในวันพรุ่งนี้นางเอาแต่พูดว่าอยากกลับไป แต่นางไม่กลับจนถึงตอนนี้และนางก็ยังรู้สึกเสียใจเล็กน้อยในใจ ว่านว่านเมื่อเจ้ากลับไปที่บ้านแม่ของเจ้า เจ้าต้องการให้ข้าไปกับเจ้าไหม เฉินเต๋อพูดอย่างระมัดระวังพร้อมกับเพิ่มสัมผัสของการตรวจสอบ เมื่อได้ยินเช่นนี้สู้ว่านว่านมองเฉินเต๋อด้วยสายตาเหยียดหยาม ข้าจะกลับบ้านแม่ของข้า เจ้าจะไปทำอะไร หากเป็นหลู่เซาชิงก็คงจะสมเหตุสมผล นอกจากนี้นางแค่ต้องการกลับไปดูและนางไม่ต้องการพาใครไปด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อเจ้าของเดิมแต่งงานกับหลู่เซาชิงพ่อของเจ้าของเดิมก็ไม่เต็มใจอย่างยิ่ง และแม้แต่แม่ของเจ้าของเดิมก็มีความคิดเห็นหลายอย่าง ผู้เฒ่าทั้งสองคิดว่าผู้ชายอย่างหลู่เซาชิงที่ไม่สามารถแบกมือและไหล่ได้นั้น ไม่เหมาะกับลูกสาวของคนขายเนื้อ สิ่งสำคัญคือผู้อาวุโสทั้งสองยังคงกังวลว่าสู้ว่านว่านจะเดือดร้อนหากนางแต่งงาน